สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามนอยนะคะ หรือว่าสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ได้คิดคำนวณแนวทางนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ น้องแอดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ยังไงไม่รู้นะคะ พี่ๆจับแต่ตัววิ่งรูดผิดนะคะ ดู อันที่จริงน้องแอดไม่ได้เน้นไปที่รอบหน่วยเฉพาะกิจนะคะ พี่ๆแต่เขาไปเข้าหน่วยเฉพาะกิจ รู้สึกว่าจะบ่อยนะคะ สูตรนี้เข้าหน่วยเฉพาะกิจนะคะ ท่านใดที่เสี่ยงโชคในหน่วยเฉพาะกิจยินดีด้วยนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ตัวเด่นก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ ก็มาหนึ่งหนึ่งนะคะ รอบนี้เข้าไปในสายวิ่งรูดหน่วยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนห้ามาห้าสี่นะคะพี่ๆสูตรอื่นนะคะ รอบอื่นนะคะ สามรอบนี้หลุดนะคะ ไม่มีหนึ่ง ดูหนึ่งเข้ามาในเลขวิ่งนะคะพี่ๆ แต่สายรูดสายเจาะสองตัวไม่มานะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะพี่ๆ วิ่งหนึ่งนะคะ เข้าไปในเลขวิ่งนะคะ เลขหลักหนึ่ง ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ไม่มาในสองตัวท้ายนะคะ เข้าไปแค่หน่อยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนห้านี่มาเด้งๆอยู่นะคะพี่ๆ ขออภัยนะคะ ดูจับวิ่งหลุดผิดอีกแล้วนะคะ ห้าสี่ ห้าสอง แล้วก็ห้าหกนะคะ ท่านใดนำตัวเด่นไปรูดวิ่งนะคะ หลักห้าเข้าห้าสี่ ห้าสอง ห้าหกนะคะ ส่วนในตารางเมื่อวานนี้ตัวไหนเข้าบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องเอ็ดขออนุญาตสรุปผลนะคะ เมื่อวานเข้าแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์มาในตารางมาในรอบพิเศษนะคะพี่ๆ ส่วนรอบอื่นนี้ก็หลุดนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ แนวทางเสียดายนะคะ ถ้าวิ่งรูดที่ห้านี่มาสามหน่วยเลยนะคะพี่ๆเนาะ เสียดายจับหนึ่งนะคะ ก็นำไปพิจารณาได้นะคะพี่ๆ บางทีตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดก็ไม่มานะคะ มาแบบนี้ซะงั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆ ท่านใดที่อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ชื่นชอบแนวทางหวยหุ้น สามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาตามนะคะ ฮานอยเม็ดเดียวนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะ ท่านใดที่ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ น้องแอดฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วิ่งรูดที่สองนะคะ ท่านใดไม่ชอบสองเอาหกไปพิจารณาได้นะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะพี่ๆวันนี้สำหรับหวยฮานอยนะคะวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะฝากพี่ๆเข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ ลองดูนะคะวันนี้จะมาหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ ชอบแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆน้องแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาในตัวไหนเหมือนกันเนาะคำนวณไปตามสูตรนะคะ เด่นที่หกกับสองในตารางเน้นไปที่สอง หก สอง แปด สอง สี่นะคะพี่ๆสอง ห้า สอง หนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นของเราในวันนี้นะคะท่านใดชอบจดไว้แคปไว้นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางน้องแอดวันนี้โชคดีปังๆรวยๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วแต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ